ขอแบ่งปันความประทับใจกับผลิตภัณฑ์มากิพลัสนะคะ โดยปกติเนี่ยด้วยภารกิจประจำวันเนี่ยหุยจะพักผ่อนได้น้อยมากวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยจะรู้สึกมึนงงอะนะคะ ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็หลงหลงลืมลืมทำอะไรก็จะลืมอะนะคะแต่หลังจากทานผลิตภัณฑ์มากิพลัสเนี่ยเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตแค่ประมาณ 4-5 วันเท่านั้นเอง รู้สึกได้เลยว่าเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยร่างกายสดชื่น นอนหลับได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาช่วงบ่ายๆเนี่ยร่างกายปกติเนี่ยทานกาแฟเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะคะ หลังจากทานมากิพลัสเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวแรงมากขึ้น ความจำก็ดีขึ้นนะคะ3คำนะคะสำหรับมากิพลัสนะคะ ขาดไม่ได้จริงๆค่ะ
สำหรับโรคประจำตัวของผมก็คือเป็นภูมิแพ้นะครับ ลักษณะอาการที่เป็นคือในช่วงเช้านะครับ หลังจากตื่นนอนของทุกวัน ผมจะมีน้ำมูกใสๆที่จมูกตลอดเวลาในช่วงเช้าครับ แล้วตาของผมก็คือจะเป็นโรคแพ้อากาศครับ ถ้าเกิดอยู่ที่เย็นเป็นเวลานาน ตาผมก็จะเกิด อาการแดงครับ แต่ถ้าเกิดตาของผมโดนลมนะครับ ก็จะมีตุ่มใสๆเกิดขึ้นบริเวณรอบดวงตาครับ แต่หลังจากที่ได้ดื่มมากิพลัสเช้า2ช็อตเย็น2ช็อตเป็นเวลาเพียงแค่3วันนะครับ ลักษณะอาการดังกล่าวคือไม่มีอีกเลยครับ จากที่เคยตื่นนอนตอนเช้าแล้วมีน้ำมูกใสๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับ และตาที่เคยแพ้อากาศเวลาอยู่ในที่เย็นเป็นเวลานานๆ แล้วตาจะแดง ตอนนี้หลังจากที่ดูหนังคือผมเป็นคนชอบดูหนังมากครับ เข้าโรงหนังออกมาตอนนี้ตาที่เคยแดงก็คือไม่แดงอีกแล้วครับ ผมขอขอบคุณมากๆเลยที่ได้มาเจอมากิพลัสครับ และอยากจะฝาก3คำสำหรับทุกๆคนนะครับ ว่า คุณต้องลองครับ
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตรวจร่างกายประจำปีมาทุกปีนะครับซึ่งเป็นคนที่ดื่มหนักอาทิตย์หนึ่ง 5-6 วันต่ออาทิตย์นะครับทำให้ความดันผมสูงค่าไขมันต่างๆเนี่ยสูงมากนะครับที่สำคัญคือค่าตับค่าเอนไซม์ตับของผมเนี่ยสูงเกินมาตรฐานมีความเสี่ยงที่จะเป็นไวรัสตับอักเสบนะครับหลังจากที่มากิพลัสได้ออกมาเนี่ยผมกินมากิพลัสไปวันละ2ช็อตนะครับเป็นเวลา1เดือนผมจึงไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งค่าความดันเหลือปกตินะครับไขมันต่างๆต่ำกว่าปกติ ที่สำคัญเอนไซม์ตับของผมเนี่ยลดลงเหลือระดับปกติจนคุณหมอตกใจนะครับคุณหมอถามว่าไปทำอะไรมาผมจึงเอาโบชัวมากิพลัสให้คุณหมอดูคุณหมอเลยบอกว่าตัวนี้เนี่ยกินเข้าไปเหมือนมีกองทัพมาพิทักษ์ตับเราไว้นะครับถ้าอะไรจะเข้าไปทำร้ายตับเราเนี่ยกองทัพต้องตายหมดก่อนตับถึงจะถูกทำร้ายผมขอขอบคุณมากิพลัสมากครับ แล้วก็3คำสำหรับมากิพลัสนะครับช่วยชีวิตครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีโอกาสตรวจเลือดปรากฏว่าไขมันทุกตัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับตัว คอเลสเตอรอล292จากที่ไม่ควรเกิน200นะครับตัว LDL ไขมันเลวเนี่ย158จากที่ไม่ควรเกิน130แล้วก็ตัวคอเลสเตอรอล313จากที่ไม่ควรเกิน150เป็นจังหวะเดียวกับที่มากิเปิดตัวนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสดื่มเช้า2ช็อตเย็น2ช็อตสิ่งแรกเลยที่เห็น เจอกับตัวนะครับก็คือความอ่อนเพลียเนี่ยลดลงปกติต้องทำงานออกต่างจังหวัดเป็นประจำนะครับต้องขับรถเป็นระยะเวลานาน ความอ่อนเพลียจากการขับรถก็น้อยลงนะครับรู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ2สัปดาห์ได้มีโอกาสตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวคอเลสเตอรอล ลดลง นะครับจาก292เหลือ185ตัว LDL ไขมันเลวจาก158ลดลงเหลือ85แล้วก็ตัวไตรกลีเซอไรด์จาก313ลดลงเหลือ264ครับ ขอบอกว่ามากินะครับ3คำเลย มันสุดยอดครับ
ครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การทานมากิพลัสนะครับผมโดยตัวผมเนี่ยครับเป็นโรคสะเก็ดเงินมา 4-5 ปีแล้วครับผมโรคสะเก็ดเงินเนี่ยจะเป็นปื้นแดงๆเป็นดวงแดงๆนะครับครับเมื่อทานมากิพลัสเนี่ยอาการผมก็ดีขึ้นนะทำให้ผมเนี่ยสามารถใส่เสื้อผ้าแขนสั้นได้นะครับมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถไปพบปะผู้คนเข้าสังคมได้มากขึ้นครับและผมมี3คำที่จะบอกกับมากิพลัสว่ามากิพลัสดีจริงๆครับผม
ความประทับใจที่มีกับมากิพลัสนะคะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะภูมิแพ้เป็นหนักมากนะคะ ถึงขั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เป็นเนี่ยจะต้องหาหมออย่างน้อยเนี่ยเดือนละ1ครั้งนะคะ เวลาที่เป็นหนักมากๆเนี่ยจะถึงขั้นที่จะต้องนั่งหลับเพราะว่าจมูกบวมแล้วก็น้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า หลังจากที่ต้องไปหาหมอเนี่ยก็คือจะใช้วิธีการพ่นยาถึงจะสามารถนอนได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่มีภาวะในเรื่องของมีช็อกโกแลตซีสต์ในมดลูก ต้องผ่าตัดใหญ่มาแล้วถึง2ครั้งนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้รับประทานมากิพลัสไปก็คือเช้า2เย็น2นะคะ1เดือนผ่านไปเนี่ยอาการนั่งหลับเนี่ยก็คือไม่มีแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันก็คือนอนหลับได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องประจำเดือนเนี่ย ณ ปัจจุบันก็คือประจำเดือนก็คือมาปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็3คำที่อยากจะบอกนะคะ ก็คือชีวิตใหม่ค่ะ
ผมขอมาแชร์ประสบการณ์ผลิตภัณฑ์มากิพลัสนะครับ ผมเป็นภูมิแพ้ทางด้านระบบทางเดินหายใจตั้งแต่เด็กนะครับ ซึ่งก่อนนอนทุกครั้งเนี่ยผมต้องใช้พิมเสนหรือยาปฏิชีวนะที่หมอสั่งจ่ายให้ต้องรับประทานทุกวันนะครับ แต่หลังจากที่ผมได้รับประทานผลิตภัณฑ์มากิพลัสนี้เช้า1ช็อตเย็น1ช็อตเป็นเวลา 15 วันเนี้ยปรากฏว่าระบบทางเดินหายใจของผมน่ะหายใจคล่องเวลานอนก็ไม่มีอาการคัดจมูกให้เห็น และตื่นมาสดชื่นขึ้นครับ สำหรับ 3 คำที่ผมจะให้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มากิพลัสนี้คือมันเยี่ยมมากครับ
ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับก็คือความดันโลหิตสูงจากการอ่อนเพลียระหว่างวันนะครับซึ่งความดันของผมนั้นน่ะผมพยายามต่อสู้ด้วยการออกกำลังกายเพื่อให้ความดันลดแต่ปรากฏว่าความดันก็ยังทรงๆอยู่นะครับพอผมได้เริ่มมาทานมากิพลัสนะครับเช้า2ช็อตเย็น2ช็อตเป็นเวลา1เดือนตอนนี้นะครับความดันผมเนี่ยนะครับก็สามารถลดลงโดยไม่ได้ออกกำลังกายหนักเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมแบบรู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วความอ่อนเพลียระหว่างวันก็หายไปเพราะว่าเมื่อผมมีโอกาสไปออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานรู้สึกเลยว่าร่างกายเราอดทนมากขึ้นอึดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกท่านว่าสุขภาพดีสามารถซื้อได้ด้วยมากิพลัสครับ
ค่ะสำหรับความประทับใจในมากิพลัสนะคะในตัวดิฉันเองเนี่ยมีโรคประจำตัวก็คือเป็นลิ้นหัวใจรั่วกับผนังกั้นหัวใจรั่วเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้รับการผ่าตัดตอนอายุ10 ขวบฉะนั้นเนี่ยเราจะมีสุขภาพที่ไม่เหมือนคนปกติก็คือว่าเราทำงานเหนื่อยทั้งวันเนี่ยค่ะพอตอนตกตอนเย็นสัก5 โมงเนี่ยเราจะเพลียมากกว่าคนปกติแล้วก็จะหลับไปเลยนะคะก็จะตื่นอีกทีทุ่มนึงพอตกกลางคืนแล้วเนี่ยเราจะนอนไม่ค่อยหลับตื่นมาก็จะไม่ค่อยสดชื่นแล้วหลังจากที่ มากิพลัสออกมานะคะเราได้ดื่มมากิพลัสเนี่ยค่ะเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตปรากฏว่าผ่านไปแค่1อาทิตย์ค่ะ ช่วงเวลาที่หลังเลิกงานประมาณ6 โมงเนี่ยนะคะซึ่งปกติเราจะนอน แล้วก็จะไปตื่นเอากลางดึกเนี่ยทุกวันนี้ค่ะ6 โมงปุ๊บเรายังมีแรงออกกำลังกาย ไปเดินออกกำลังกายที่สนาม700 ปีนะคะก็ปกติ1รอบเนี่ย 2.5 กิโลเราเดินได้วันหนึ่งเกือบ10 กิโลก็คือ4รอบโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ทำให้ชีวิตทุกวันนี้ดีขึ้นมากๆก็คือว่าสุขภาพดีขึ้นมากๆต้องขอขอบคุณมากิพลัสมากๆนะคะแล้วจะบอกว่าผลิตภัณฑ์มากิพลัสสุดยอดมากค่ะ
ค่ะแจงนะคะเป็นแม่ค้าขายแกงส้มค่ะแล้วกลางวันเนี่ยเราทำอาวียอง full time นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเวลาว่างตอนกลางคืนนะคะเพื่อที่มาทำน้ำแกงส้มและทีเนี้ยน้ำแกงส้มอะค่ะเราต้องเคี่ยวนานมากๆและทีเนี้ยวันหนึ่ง เราทำตอนเย็นใช่ไหมคะเราใช้เวลาเคี่ยวถึงประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยตื่นมานี่จะเพลียมากๆเลยค่ะเพลียแบบคือตื่นยากมากๆ แต่ว่าหลังจากได้มาเจอมากิพลัสแล้วก็ทานเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตนะคะทำให้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาสดชื่นมากๆค่ะไม่รู้สึกง่วงไม่รู้สึกเพลียเลยแล้วก็6 โมงเนี่ยค่ะ เด้งตื่นอัตโนมัติเลยอะค่ะแล้ว ทำให้มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นด้วยและทำงานยาวขึ้นมากๆค่ะและอีกเรื่องนึงมีคนชมว่าสวยขึ้นเยอะแล้วก็มีแต่คนทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมากินอะไรมาทำไมถึงผิวถึงดีขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตวันๆหนึ่งเราแบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากๆแล้วก็มั่นใจมากๆอะค่ะ ตั้งแต่ที่ได้เจอมากิพลัสนะคะทำให้ชีวิตมีความสุขมากๆค่ะ
ครับผมเองเนี่ยเป็นคนทำงานหนักนะครับแล้วก็นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามากๆนะก็ตื่นเช้ามารู้สึกว่าอ่อนเพลียมากๆและที่สำคัญเองเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนที่สายตาสั้นนะครับก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำนะครับก็ปรากฏว่าสายตาแห้งมากๆคือก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมสม่ำเสมอนะครับ เวลาที่ต้องบรรยายบ้างก็รู้สึกว่ามันวุ่นวายในการทำงานมากๆนะครับก็เลยรู้สึกไม่สนุกการทำงานนะฮะหลังจากที่ได้มีโอกาสได้เจอ Beyonde Maqui Plus นะครับปรากฏว่าโอ้โหชีวิตผมเปลี่ยนไปมากเลยครับก็ได้ดื่มมากิพลัสไปเพียงแค่5 วัน 2 ช็อตต่อวันนะครับครับตอนนี้ไม่ต้องพกพาน้ำตาเทียมอีกเลยครับทำให้ชีวิตผมมีความสุขมากๆครับขอบคุณ Beyonde Maqui Plus ครับมากิเยี่ยมครับ
ทำธุรกิจอยู่4อย่าง การบริหารงานของผมในแต่ละวัน มันก็เจอปัญหาเรื่องเวลา ความเครียด การพักผ่อนและก็สุขภาพแล้วระหว่างวันเนี่ยผมก็ดื่มกาแฟค่อนข้างมากเลย กลางคืนกว่าจะหลับ ก็ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยเราต้องตื่นด้วยนาฬิกาปลุก แต่หลังจากที่ผมดื่ม Beyond Maqui Plus ทำให้ผมเนี่ยเสร็จงานระหว่างวันแล้วอ่ะ หัวถึงหมอนแล้วหลับเลย ตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย บางวันไม่ต้องอาศัยนาฬิกาปลุกเลยครับ มันเหมือนกับร่างกายได้รับการพักผ่อนแล้ว แต่ที่ผมประหลาดใจก็คือ การเตือนของระบบขับถ่ายครับ มันทำให้เราถ่ายง่ายขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราถ่ายกาแฟของเมื่อวานนี้ออกมาด้วยนะขอบคุณ Beyond Maqui Plus ครับ สุขภาพที่ดี หาได้ด้วย Beyond Maqui Plus ครับผม
ผมก็ทำงานประจำครับทำเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบการเขียนแบบแล้วก็เรื่องของการประมาณราคานะครับในด้านการก่อสร้างนะครับซึ่งก็เป็นหน้าที่ของวิศวกรนะครับที่รับผิดชอบอยู่ ทีนี้ว่า เมื่อผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาคือเรื่องของสายตานะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Office Syndrome นะครับก็คือปัญหาก็คือว่าเรื่องของสายตาเนี่ยครับเมื่อเวลาที่เราดูเอกสารข้างหน้านะครับแล้วก็มองไปที่ผู้คนที่กำลังเดินอยู่เนี่ยจะมีปัญหาคือเรื่องของสายตาเนี่ยจะมีการพร่ามัว นะครับ และปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือที่พบก็คือเรื่องของแขนขวาครับจะมีอาการเหน็บชาขึ้นนะครับเพราะว่าอยู่คอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือ8ชั่วโมงนะครับก็คือทั้งวันนะครับในการทำงาน นะครับทีนี้ว่าเมื่อมาเจอมากิพลัสนะครับ ก็คือตั้งแต่ขวดแรกนะครับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของสายตานะครับ คือผมต้องใส่แว่นนะครับสวมแว่นเพื่อเป็นการปรับโฟกัสนะครับในการมองนะครับตอนนี้สังเกตว่าคือผมจะไม่ได้สวมแว่นตาแล้วนะครับซึ่งการปรับโฟกัสเนี่ยดีขึ้นมากนะครับเมื่อเรามองเอกสารที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ มองไปที่ระยะไกลๆนะครับ แล้วก็อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของการใช้มือข้างขวานะครับในการ control เมาส์นะครับตอนนี้นะครับอาการมึนชานะครับที่ต้อง สลัดแขนนะครับเมื่อถึงเวลาเที่ยงเนี่ยก็จะไม่มีอีกแล้วครับเรียกว่ามากิพลัสนะครับให้สุขภาพที่ดีกับผมมากๆนะครับดื่มอร่อยนะครับสุขภาพดีต้องมากิพลัส
ค่ะดิฉันเป็นโรคไมเกรนนะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นโรคไมเกรนอยู่แล้วนะคะ ย่อมทราบอาการอยู่แล้วว่าอาการมันทรมานมากค่ะ มีทั้งอาการคลื่นไส้ปวดหัวแม้กระทั่งปวดตามากๆเลยค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้ดื่มมากิพลัสนะคะ4ช็อตภายใน3วันแค่นั้นเองค่ะ อาการเหล่านี้ของดิฉันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนดิฉันลืมไปเลยว่าดิฉันเคยเป็นไมเกรนมาก่อน ขอขอบคุณ Beyond Maqui Plus นะคะ ที่ทำให้คุณภาพชีวิตดิฉันดีขึ้น Beyond Maqui Plus สุดยอดค่ะ
ปกติอะค่ะเวลาคุณเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีอาการหนึ่งคือเป็นอาการเมารถตลอดเวลาคือจะเป็นอาการนี้มานานมากแล้วสิ่งที่จะมีพกอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาก็คือจะมียาแก้เมารถนะคะยาดมยาอมยาหม่องแล้วก็ที่สำคัญต้องมีถุงพลาสติกด้วยเพราะว่าไว้ป้องกันเวลาที่แบบเราเกิดจะอาเจียนขึ้นมานะคะตั้งแต่ได้พบ Beyond Maqui Plus นะคะดื่มแค่วันละ2ช็อตเท่านั้นนะคะทำให้อาการเหล่านั้นค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะจนทุกวันนี้คุณไม่ต้องพกยาแก้เมารถแล้วก็ถุงพลาสติกอีกแล้วอะค่ะทำงานได้เลยทันทีด้วยเวลาไปถึงที่หมายก็สามารถที่จะแบบมีพลังในการทำงานแล้วก็สดชื่นมากๆต้องขอบคุณ Beyond Maqui Plus มากๆค่ะ ชอบ Beyond Maqui สุดๆค่ะ
ผมมีอาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณหลังค่อนข้างมากนะครับ สาเหตุก็น่าจะมาจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ รวมถึงการนั่งขับรถเป็นเวลานานๆนะครับ มันทำให้ชีวิตค่อนข้างจะลำบาก ในการที่จะเคลื่อนไหวร่างกาย จะหยิบจับอะไรทีก็ต้องค่อยๆ เหมือนคนที่มีอายุมากๆครับ รวมถึงการนั่งขัดสมาธิที่พื้นเนี่ยผมไม่สามารถนั่งได้เป็นเวลานานๆ เพราะมันจะทำให้ผมปวดหลังมากๆ แต่หลังจากได้รู้จักผลิตภัณฑ์มากิพลัสนะครับ แล้วก็ได้ดื่ม ไปเป็นเวลา 15 วัน โดยที่ตอนเช้าดื่ม 2 ช็อต เย็นอีก 2 ช็อต มันทำให้ผมรู้สึกว่าในระหว่างคืนเนี่ยผมนอนหลับได้สนิทมากขึ้น ตื่นมาแล้วก็ไม่มีอาการปวดหลัง มันทำให้ชีวิตเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมากในการที่จะนั่งทำงานได้นานๆ ขับรถได้เป็นระยะเวลานานๆ รวมถึงการเล่นกีฬาก็สามารถเล่นได้นานขึ้น แล้วหลังจากเล่นเสร็จก็ไม่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนั่นอีกเลย ถ้าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์มากิพลัสต้องขอบอกว่าเทพมากๆครับ
โดยส่วนตัวอูเองอ่ะเป็นภูมิแพ้มาตลอดค่ะทานยามานับไม่ได้แล้วว่าทานมากี่ปีไม่สามารถหยุดยาได้เลยอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะด้วยตัวส่วนตัวเองเนี่ยกังวลมาตลอดเลยว่าตับเราอ่ะจะเป็นยังไงเพราะว่าเราทานยาต่อเนื่องหยุดไม่ได้แม้กระทั่งวันเดียวถ้าวันไหนตอนกลางคืนเราลืมทานยาตอนเช้ามาเราไปไหนไม่ได้เลยค่ะอาการจามนับไม่ถ้วนยังไม่พอนะคะจะมีน้ำใสๆออกเป็นน้ำมูกอะค่ะไหลไม่หยุดคือเราอ่ะไม่สามารถก้มหน้าได้เลยอะค่ะทำให้ดูเสียบุคลิกมากทำให้เวลาเราจะออกไปไหนวันนั้นคือเราต้องหยุดเลยอะค่ะแล้วพอหลังจากอูได้ลองทานมากิพลัสดูเนี่ยทำให้อูรู้สึกดีมากตรงที่ว่าอูสามารถหยุดยาที่อูกินมาคือเรียกกันได้ว่าตลอดชีวิตอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้ดูแลตัวเองอย่างแบบโดยไม่ต้องอาศัยยาแล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงมากิพลัสเนี่ยนะคะขอพูดสั้นๆเลยค่ะรักนางมากค่ะ
ปวดท้องประจำเดือนนะคะ ซึ่งการปวดท้องประจำเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีอาการปวดท้องมาก แล้วหลังจากที่มีอาการปวดท้องเนี่ยทานยาเป็น10 เม็ดก็ยังไม่มีอาการปวดลดลงเลยอะค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีประสบการณ์คือมีเดือนนึงอะค่ะคือปวดท้องมาก ปวดมากจนแบบ ต้องได้แอดมิดนะคะจนต้องได้เข้านอนพักที่โรงพยาบาลนะคะ แอบกังวลนะคะในการมีรอบเดือนในแต่ละเดือน ซึ่งการมีรอบเดือนในแต่ละเดือนจะมีอาการปวดท้องมาก จึงไม่อยากเป็นรอบเดือนในแต่ละเดือนเลยอะค่ะ จนกระทั่งได้มาเจอกับมากิพลัสของเรานะคะ ซึ่งได้ทานมากิพลัสไปประมาณ 1 เดือนค่ะ ซึ่ง อยู่มาวันหนึงก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีประจำเดือน ซึ่งอาการไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามีอาการปวดท้อง ถ้าจะให้พูดถึงมากิพลัสนะคะ สุดยอดมากค่ะ
คนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ จนมีอยู่วันหนึ่งนะครับออกกำลังกายก็ทำให้กล้ามเนื้อที่ข้อมือแล้วก็หัวไหล่เนี่ยอักเสบจนเราไม่สามารถถือของหนักได้นะครับ เวลาที่ถือของหนักเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็เจ็บที่ข้อมือแล้วก็หัวไหล่นะครับ จนมีผลิตภัณฑ์มากิพลัสเข้ามานะครับ ก็ได้ซื้อดื่มนะครับหลังจากทานมากิพลัสมาสักพักนะครับ สักระยะอาการปวดบนข้อมือแล้วก็หัวไหล่ก็หายไปนะครับ จนทุกวันนี้ก็หันกลับมาออกกำลังกายได้แล้วก็ถือของหนักได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์มากิพลัสก็คือมันสุดยอดอ่ะ
มีโรคประจำตัวคือโรคไมเกรนนะคะ คือจะมีอาการปวดศีรษะมากถึงขั้นวูบนะคะ จนวันหนึ่ง ดิฉันเกิดวูบขณะที่กำลังขับรถอยู่นะคะทำให้ รถพุ่งชนกำแพงนะคะ แต่โชคดีที่ไม่มีใคร ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ จนในกระทั่งดิฉันได้มาเจอกับมากิพลัสนะคะ หลังจากที่ทานมากิพลัสเข้าไปนะคะ ทานเดือนหนึ่งนะคะทำให้ อาการเหล่านั้นของดิฉันลดลงนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการปวดไมเกรนขึ้นมาอีกเลยนะคะ ทำให้ดิฉันทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในการขับรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงมากิพลัสนะคะดิฉันขอบอกว่ามันสุดยอดมากค่ะ
ครับผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ร่างกายตัวเองอย่างหนักครับทั้งจิบทั้งดื่มทั้งกินดึกทั้งนอนดึกแถมยังไม่ออกกำลังกายเป็น10 ปีเลยครับ พักหลังเนี่ยผมออกไปสังสรรค์กับเพื่อนกลับมาตื่นเช้าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแห้งยาวถึงเย็นเลยทั้งปวดหัวเวียนหัวอยากจะนอนอย่างเดียว หลายๆคนทักครับว่าเอ๊ะทำไมผมดู ผอมลงนะครับก็ เป็นกังวลเลยไปตรวจเลือดดูผลค่าการทำงานของเอนไซม์ตับเนี่ยสูงกว่าปกติมากนะครับหลังจากที่ผมได้รับประทานมากี่พัดไปประมาณ1 เดือนนะครับ หลายๆคนที่เคยทักว่าผอมเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยทำไมดูสดชื่นขึ้นผมเองก็รู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมผมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ เลยไปตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผลเลือดออกมาเนี่ยค่าการทำงานของเอนไซม์ตับเนี่ยจากเดิมที่สูงถึง70เนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ35อีกค่าหนึ่ง68ลดลงครึ่งหนึ่งเหมือนกันเหลือ34ซึ่งผมพอใจมาก ถ้าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์มากี่พัดนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอด
สาวๆนะคะพี่อ๋อยอะถ่ายยากจนคุณหมอต้องสั่งยาระบายให้ทานเป็นประจำทุกวันเป็นเวลานานแล้วนะคะเป็น10 ปีอะค่ะวันนั้นดิฉันมารับทานมากิพลัสไปช็อตเดียวนะคะกลับไปถ่ายท้องปกติและเดี๋ยวนี้ ดิฉันก็มาทานมากิพลัสต่อเนื่องนะคะทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะคะเป็นปกติแล้วและที่สำคัญที่สุดก็คือดิฉันกลับมามีประจำเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะทายสิคะดิฉันอายุเท่าไหร่ดิฉันอายุ60แล้วนะคะไม่มีประจำเดือนมา5ปีกว่าแล้วนะคะแต่ก็กลับมามีประจำเดือนแล้วก็ทำให้ร่างกายดิฉันรู้สึกสดชื่น รู้สึกกลับเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าพูดถึงมากิพลัสช็อตเดียวอยู่ค่ะ
สู่วัยทองผลของคือรอบเดือนของฉันหายไป2 ปี ในระหว่างที่รอบเดือนของดิฉันหายไปนะคะทำให้ดิฉันมีอาการปวดตามข้อตามเข่าทุกๆส่วนร่างกายของฉันปวดมากจนบางครั้งเวลานอนนอนไม่หลับเพราะว่าจะชามือจะตื่นมาระหว่างคืนทั้งคืน จนมีความพยายามไปหาหมอก็อาการก็ไม่ดีขึ้น ผิวของตัวเองก็แห้งแล้วก็ดำจนเพื่อนๆทักว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณถึงดำขนาดนี้แต่พอมาเจอมากิพัทนะคะดิฉันทานมากิพัทวันละ4ช็อต ร่างกายของฉันที่รู้สึกแรกเลยนะคะฉันรู้สึกนอนหลับลึกสบายและอาการที่เราปวดตามข้อตามเข่าฉันดีขึ้นมากๆเลยค่ะรู้สึกมีความสุขมากๆที่เราโชคดีได้เจอมากิพัทแล้วแถมท้ายด้วยนะคะดิฉันกลับมามีรอบเดือนกลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะดิฉันขอบคุณมากิพลัสมากนะคะ
ดิฉันเป็นช่างเสริมสวยนะคะไหนที่มีลูกค้ามากๆค่ะก็ทำให้เราไม่มีเวลาได้ทานอาหารได้ตรงเวลา จนเกิดโรคกระเพาะอะค่ะมันมีอาการทั้งแสบท้อง ทานอาหารรสจัดไม่ได้เลยเห็นเพื่อนๆนะคะทานอาหารรสจัดส้มตำยำรสแซ่บอะค่ะเราอะได้แต่นั่งมองตาปิบๆจนได้มาเจอน้ำผลไม้มากิพัทอะค่ะ ดิฉันทานเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตเพียง2สัปดาห์ค่ะ ร่างกายของฉันได้กลับมาปรับสภาพค่ะอาการแสบท้องนั้นน่ะเรากินอาหารแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นอีกเลยอะค่ะมีความสุขมากๆเลยที่ได้กลับมาทานอาหารน่ะรสจัดอีกครั้งหนึ่งถ้าจะให้คำนิยามกับมากิพัทนะคะ ดิฉันให้คำว่าสวยแซ่บเวอร์ค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนกิ๊กทำงานประจำนะคะก็ด้วยความเครียดอะค่ะแล้วก็ด้วยเวลาที่ทำงานคือเข้าเช้าแล้วก็เลิกดึก ทำให้ต้องพักผ่อนน้อยทำให้เวลาทำงานในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะก็จะมีอาการง่วงเหงาหาวนอน พอง่วงเสร็จเราก็ต้องหากาแฟมาดื่ม ก็ ทำอย่างนั้นนะคะมาเป็นระยะเวลา6ปีจากที่ว่าเคยดื่มกาแฟวันละ1แก้วก็จะเป็นวันละ2แก้ววันละ3แก้ว นะคะค่าใช้จ่ายในการดื่มกาแฟเนี่ยค่ะ ตกแก้วละ100กว่าบาท 3 แก้วก็300กว่าบาทแล้วค่ะ พยายามที่จะเลิกดื่มหลายครั้ง แต่ว่าพอวันไหนที่เราหยุดดื่ม มันจะมีอาการปวดหัวแล้วก็ปวดตาขั้นรุนแรง มีอารมณ์ที่หงุดหงิดมาก จนต้องหามาดื่มให้ได้อะค่ะ พอวันหนึ่งได้มารู้จักกับมากิพลัสนะคะ ดื่มเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตค่ะ เป็นระยะเวลา5วัน อาการปวดหัวปวดตาของกิ๊กลดลง และก็รู้สึกว่าตัวเองสดชื่นขึ้น จากที่ว่าต้องดื่มกาแฟ ตอนนี้กิ๊กเลิกดื่มกาแฟมาเป็นเวลา2เดือนแล้วค่ะ อาการปวดหัวปวดตาที่เคยเป็น ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ จากที่ว่าเมื่อก่อนกิ๊กเป็นคนติดกาแฟมาก ตอนนี้กิ๊กเปลี่ยนมาติดมากิพลัสแทน ต้องขอขอบคุณมากิพลัสมากค่ะ สำหรับกิ๊กนะคะ มากิพลัสสุดยอดมากๆ
ผู้หญิงเรานะคะ หลังจากแต่งงานสร้างครอบครัวได้ก็อยากจะมีลูกกันใช่ไหมคะ ปูเองนะคะ แต่งงานมา7 ปีค่ะ การมีลูกเนี่ยเป็นความฝันของครอบครัวเรามากนะคะ ก็พยายามกันมานะคะ เคยมีได้นะคะ แต่ก็ต้องเสียน้องเข้าไปนะคะ เพราะว่าร่างกายของปูเองเนี่ยไม่แข็งแรง หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ พักผ่อนออกกำลังกายนะคะ ใครว่าอะไรดีนะคะ ก็สรรหามาทานกันนะคะ จวบจนได้มาพบมากี่พลัสนะคะ ทั้งปูเองแล้วก็สามีนะคะ ก็ได้ดื่มค่ะนะคะ ก็ทำให้รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเลยค่ะว่า สุขภาพเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ สดชื่นขึ้น นะคะ จากที่ไม่เคยได้หลับสนิทมานานนะคะ ก็หลับสนิทนะคะ กระปรี้กระเป๋าค่ะ มีพลังในการทำงานมากๆนะคะ แต่สิ่งที่แบบมหัศจรรย์ไปมากกว่านั้นนะคะ ไม่ได้คาดหวังเลยนะคะ ก็คือพอทานไปผ่านไป1 เดือนเนี่ยนะคะ ดื่มไปแค่2 ขวดนะคะ ระยะเวลาที่ประจำเดือนจะต้องมานะคะ ก็เลทไปนะคะ ก็ลองเทสการตั้งครรภ์ดูนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ ปูนะตั้งครรภ์ได้แล้วค่ะ ตอนนี้2 เดือนแล้วค่ะนะคะ ก็ยังทานมากี่พลัสอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้รู้สึกสดชื่นมากก็ทำงานได้ปกติเลยนะคะ ถ้าพูดถึงมากี่พลัสนะคะ ต้องขอบคุณมากี่พลัสมากๆนะคะ ที่ทำให้ปูเองเนี่ยมีลูกได้นะคะ ซึ่งเติมเต็มความฝันของครอบครัวเราอีกหนึ่งความฝันนะคะ ถ้าจะพูดถึงมากี่พลัสนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากี่พลัสนะคะ บอกได้คำเดียวว่ามากี่พลัสได้ดั่งใจค่ะ
ฉันนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ สายตาสั้นมากๆเลยแล้วเวลาคุยงานหรือเขียนงานกับทีมงานนะคะจะต้องถอดแว่นออกทีนี้เนี่ยพอถอดแว่นออกถอดใส่เข้าไปเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดศีรษะนะคะปวดหัวมากๆเลยแล้วก็มึนๆด้วยนะคะซึ่งทำให้ในการใช้ชีวิตของวันนั้นเลยเนี่ย ไม่มีความสุขอะค่ะ ดิฉันเป็นคนที่สรรหาอาหารเสริมเพื่อช่วยในการดูแลสายตาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยดิฉันได้อะค่ะพอมาเจอมากิพลัสนะคะดิฉันทานเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตหมดไป3ขวดค่ะผลปรากฏว่า ดิฉันเนี่ย คุยงานกับน้องๆเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าดิฉันไม่ต้องถอดแว่นถอดใส่ๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เอะใจอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นดิฉันก็ไปตรวจวัดสายตาอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่น่าเชื่อเลยค่ะสายตาดิฉันเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยแล้วดิฉันก็ไม่ต้องถอดแว่นถอดใส่ๆเหมือนอย่างที่เคยมาแล้วนะคะดิฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะถ้าพูดถึงมากิพลัสนะคะชัดใสแจ๋วค่ะ